สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ มาสวัสดีกันตอนเย็นนะคะ หลังเลิกงานค่ะ วันนี้ก็เอาบรรยากาศหลังเลิกงานมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ช่วงนี้นะคะ ห้าโมงเย็นนะคะ เพื่อนๆหลังเลิกงานถนนก็จะโล่งแบบนี้เลยค่ะ ไม่ค่อยจะมีรถนะคะเพื่อนๆ ถนนโล่งมากเลยในซอยค่ะ เราก็จะเดินกลับบ้านนะคะ ก็จะถ่ายรถไปเรื่อยตามถนนละค่ะเพื่อนๆ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ค่ะ ขอบคุณผู้ติดตามและไม่ติดตามนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการรับชม ก็ถ่ายไปเรื่อยค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยได้ออกไปหาถ่ายคลิปข้างนอกกันนะคะเพื่อนๆ เลิกงานแล้วก็กลับห้องค่ะเพื่อนๆ เดินมาเรื่อยๆนะคะ เดินมาตรงหน้าเซเว่นก็จะมาก็จะมีน้องหมานะคะเพื่อนๆ มีน้องหมา น้องหมาเป็นรปภอยู่หน้าเซเว่นอีเลฟเว่นค่ะเพื่อนๆ อยู่เป็นยามหน้าเซเว่นนะคะเพื่อนๆ แดดเปรี้ยงเลยค่ะเพื่อนๆ ดูสิ ห้าโมงแล้วยังแดดแรงแดดเปรี้ยงอยู่เลยนะคะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าปากซอย ทางเข้า แมนชั่นของเราเองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จะชมวิวชมบรรยากาศตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ถนนโล่งเงียบมากค่ะเพื่อนๆ ไม่ค่อยมีรถพลุ่นพล่านเท่าไหร่ ฮ่า <laughs> ดูสภาพสิคะเพื่อนๆ ดูสภาพเราเลิกงานมาห้าโมงหัวฟูมาเลยค่ะเพื่อนๆ ดู เลิกงานมากระจกกระจกก็ไม่ได้ส่องค่ะเพื่อนๆ แป้งก็ไม่ทาเลยละค่ะ มาแบบหัวฟูมาเลยแล้วค่ะเพื่อนๆ เราก็จะเดินเข้าแมนชั่นเข้าคอนโดของเราเลยนะคะเพื่อนๆ เราก็เดินมองซ้ายมองขวามองไปเรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน ทางบ้านมีใครฝนตกบ้างคะ เห็นแต่ที่อื่นเขาลงคลิปฝนตกกันสมุทรปราการนะคะเพื่อนๆไม่มีฝนเลยละค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้า ตึกนะคะ ทางเข้านะคะ ก็จะมีที่จอดรถมอเตอร์ไซค์จอดรถปิกอัพรถเก๋งค่ะเพื่อนๆ ก็เข้ามาถึงข้างในแล้วนะคะเพื่อนๆ ขึ้นมาดู บรรยากาศ บนชั้นห้ากันนะคะเพื่อนๆก็เราก็จะมาถ่ายตรงระเบียงชั้นห้านะคะเพื่อนๆตรงนี้ก็จะเป็นระเบียงชั้นห้านะคะเพื่อนๆมองไปทางโน้นนะคะเพื่อนๆก็จะมี มองเห็นรางรถไฟด้วยนะคะเพื่อนๆรถไฟฟ้าวิ่งนะคะเพื่อนๆเราก็จะซูมให้เพื่อนๆดูนะคะเดินออกไปตรงหน้าปากซอยก็ไม่ไกลนะคะเพื่อนๆ เรานั่งวินไปตรงถึง สถานีรถไฟก็ประมาณยี่สิบบาทนะคะเพื่อนๆ ชมบรรยากาศดูสิคะเพื่อนๆแสงพระอาทิตย์นะคะเพื่อนๆแดดยังร้อนจ้าอยู่เลยค่ะขอบคุณนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ใครที่เข้ามาชมจนจบคลิปก็ขอขอบคุณ
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามให้ช่องของเราด้วยนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆค่ะ